สวัสดีครับ Camping Talk กับพลพัฒน์ครับผมวันนี้นะฮะจะมีมารีวิวอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ชอบปิ้งย่างนะฮะชอบปิ้งย่างก่อกองไฟนะครับ สำหรับเวลาเราไปแคมปิ้งนี่ถามว่าจำเป็นไหมสำหรับการปิ้งย่าง ผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะฮะสำหรับท่านที่แบบว่า ไปแคมปิ้งแล้วแบบมีก่อกองไฟนะฮะมีปิ้งย่างนะครับ ทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปบางทีเราพกเตาอั้งโล่ไปนะฮะ พกเตาอั้งโล่ไปเราอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นะฮะเนื่องจากว่ามันหนักนะครับ แล้วก็หรือบางทีเราไปเช่าเตาที่อุทยานอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ ตัวเนี้ยมันจะเป็นเตาพับนะครับ เตาพับ เป็นวัสดุจะมีเป็นทั้งเป็นเหล็กและก็เป็นสแตนเลสผสมกันนะครับ จะเก็บง่ายนะฮะแล้วก็แข็งแรงทนทาน แล้วก็ยังมีตะแกรงด้านบนนะครับสำหรับไว้ย่างหมูนะฮะหรือบางทีเราสามารถที่จะวางกระทะนะฮะประกอบอาหารได้ นะฮะหุงข้าวหรือว่าจะ ต้มน้ำนะฮะก็สามารถที่จะทำได้สำหรับท่านที่ชอบ เชื้อเพลิงอีกชนิดหนึ่งก็คือเชื้อวงเชื้อเพลิงชีวมวลนะฮะ เตาตัวนี้ใช้ได้ทั้งถ่านนะครับ แล้วก็จะใช้ได้ทั้งไม้นะฮะไม้ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับอ้าวเรามาดูกันเลย มีกระเป๋าให้อย่างดีนะฮะเตาตัวนี้ เตาตัวนี้หนักอยู่ประมาณสักห้า ห้ากิโลนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ กว้างคูณยาวประมาณสักสามสิบห้าเซนติเมตรคูณสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าข้างในมีอะไร แกะออกมาเลย ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใช้เลย เพิ่งได้มา เพิ่งได้มานะครับ มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ นี่ยังแกะเพิ่งแกะมีไอ้นี่อยู่เลยนะฮะ ตัวกันเขาเรียกว่านะ บับเบิ้ลกันกระแทก เดี๋ยวเอาออกเราไม่ใช้ มีขา อ่าหนึ่งชิ้น ตัวนี้จะเป็นอ่า ตัวนี้จะเป็นตัวโครงมันนะครับ เป็นสแตนเลส หนามากนะ ประมาณหนึ่งมิลนะ หนามากๆเลย ถ้าเราไปซื้อที่เป็นยี่ห้อจีนตัวนี้บาง ผมไปดูหลายที่ละบางมากนะครับ แล้วก็มันจะบิดตัวง่าย แต่ตัวนี้ไม่เลยนะฮะ หนามาก เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน เห็นไหมหนาๆเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นด้านบนมัน เห็นไหมตัวนี้จะเป็นไว้สำหรับปรับระดับยกยกได้นะ เป็นขา เดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ยกสูงต่ำได้นะครับ ในกรณีที่เราแบบ ไฟไฟต้องการไฟค่อยไฟอ่อนก็ยกขึ้นนะฮะ ให้ตัว หม้อหรือกระทะมันห่างจากไฟนะฮะ มันก็จะเบาแรงได้ นี่ก็จะเป็นตะแกรง ไว้รองถ่าน กับตัวนี้ไว้ป้องกันถ่านร่วงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงย่างหมู ตัวนี้เป็นสแตนเลสแน่นอนนะฮะ สแตนเลสนะครับ ชิ้นส่วนที่เป็นสแตนเลสจะมีเป็นตัวนี้ หนึ่งชิ้นสแตนเลสนะครับ ไว้ย่างหมู สองชิ้นก็คือตัวที่ใส่ถ่านนะครับ สแตนเลสหนาแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ฐาน รอง น่าจะเป็นสแตนเลสนะดูแล้วนะครับ ส่วนตะแกรงด้านล่างตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นเหล็กชุบนะเพราะไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรอยู่แล้วนะฮะน่าจะเป็นเหล็กชุบ ตัวโครงตรงนี้สแตนเลสแน่นอนนะฮะสแตนเลสแน่นอน แล้วก็ขามัน ขามันไม่ใช่สแตนเลสขามันเป็นเหล็กนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง เริ่มจาก ตัวขา ขามัน ตัวนี้จะเป็นขาวางอ่ะตัวฐานเตา โดยปกติแล้ว ถ้าเราไปก่อไฟตามอุทยานเราหาตะ ถาดเหล็กไว้หน่อยถาดเหล็กรองกับพื้นนะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันร่วงลงไปโดนพื้น เดี๋ยวขยับมุมนิดนึง จะได้เห็นชัดๆนี่นะฮะ นี่ ตัวนี้เป็นขามันนะครับขามัน นะฮะเดี๋ยวขยับนิดนึง เป็นขา ไว้วางตัวเตา แล้วก็กดลงไปให้มันดูให้พื้นมันเสมอนะ จากนั้นเราก็ใช้ตัวนี้ เป็นตัวโครงมัน กางออกมาเพราะมันพับอยู่แล้วสะดวก เรามาวางไว้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ตัวนี้จะเป็นตัวปิดก้นมันนะครับป้องกันพวกเศษ อ่าเขาเรียกว่าเศษขี้ตาเศษขี้เถ้าหล่นลงไปด้านล่าง ใส่ลงไป นะฮะ เรียบร้อย ตัวนี้ ตะแกรงไว้รองถ่านนะฮะไม่ให้มันติดกับพื้นใส่ลงไป นะครับ แล้วก็ ถ้าเราต้องถ้าเราไม่ต้องอ่าก่อไฟก็ใช้แค่นี้นะฮะสำหรับเวลาก่อไฟในยามค่ำคืนต้องการความอบอุ่นหรือว่า ต้องการไล่แมลงนะดักแมลงก็ใช้ตัวนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใน part ของปิ้งย่าง ตัวนี้จะเป็นขาแล้วก็กางออกนะฮะ กางออกอย่างนี้ มันจะมีร่องของมันตรงนี้ นี่เห็นไหม ร่องของมันตรงนี้ ปรับระดับได้สามระดับนะครับตามที่เห็นก็เกี่ยวลงไป ตรงขอบมันอย่างนี้เลย กดลงไปให้เรียบร้อยนะฮะ แข็งแรงทนทานนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป วางทับลงไป แค่นี้เอง แค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้ ตัวตะแกรงปิ้งย่างแล้วนะฮะ เราบางทีไฟแรงใช่ไหมเราก็ยกขึ้นสูงไฟค่อยค่อยอุ่นๆนะ เราก็ยกขาแล้วก็ปรับระดับลงเห็นไหม ได้สามระดับนี่ก็จะชิดลงมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็จัดเลยนะฮะ จะใช้ฟืนอย่างนี้ นะฮะสำหรับการก่อไฟ เป็นท่อนไม้ก็เราก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้เราก็ยกตะแกรงด้านบนนี้ออกนะครับ ยกออกแล้วเราก็อันนี้ไว้สำหรับก่อไฟตามที่ผมว่านะ ไว้ก่อไฟสำหรับป้องกันไอ้ ก่อไฟไล่แมลงหรือว่า ก่อไฟเพื่อเอาความอบอุ่นนะครับ หรือถ้าเราจะเอาถ่านถ่านดำ แล้วก็ไว้ทำอาหารได้ นอกจากตะแกรงข้างบนที่ผมแจ้งไว้ ว่ามันทำอาหารได้แล้ว เห็นไหมมันจะมีตะแกรงข้างบนตรงนี้ ย่างหมูได้เลยนะเป็นสแตนเลสไม่มีปัญหาอะไร ย่างหมูได้เลยนะครับ หรือ ถ้าท่านจะประกอบอาหารทอดไข่ ข้างล่างเป็นไฟ นี่ กระทะวางไปทำได้เลยนะฮะเตาชีวมวลนะครับใช้เชื้อเพลิงธรรมชาตินะครับหรือ จะต้มยำทำแกงใส่หม้อลงไป ใหญ่พอสมควรนะ วางหม้อได้วางกระทะได้นะฮะบางทีท่านกำลังอุ่นกับข้าวหรืออุ่นอะไรก็อุ่นไปอันนี้ก็ทอดไป ให้ดูมุมสูงเห็นไหม นี่มันก็สะดวกนะผมว่ามันก็สะดวกนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเตาแคมปิ้งอีกหนึ่งเตา อีกหนึ่งเตานะครับสำหรับ ท่านที่แบบชอบแนวแบบว่า เชื้อเพลิงธรรมชาตินะถ่านหรือไม้นะฮะบางทีบางอุทยานถ้าถ้าเขาให้ มีเศษไม้มีเศษอะไรเนี้ยนะฮะตามอุทยานถ้าขอเจ้าหน้าที่แล้วเขาสามารถให้เราเอามา ก่อไฟได้ก็ถือว่าเราก็จะได้มี เขาเรียกว่าอะไร มีเชื้อเพลิงใช้งานได้นะครับแต่คิดว่าน่าจะได้นะไปตามอุทยานนะครับ แล้วก็ท่านก็พกตัวนี้ไปนิดนึงนะฮะ ที่ผมรีวิวไปแล้วตัวนี้จะเป็นเลื่อยไว้เลื่อยท่อนเลื่อยไม้ให้เป็นท่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงเยี่ยมไหมนะฮะ ราคาตัวนี้ผมซื้อที่ สองพันสี่ร้อย บาทครับผม สองพันสี่ร้อย นะฮะ ส่วนซื้อที่ไหนเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้ครับ พับเก็บง่ายนะฮะ ก็วัสดุผ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะลองตุดจุดเป็นตัว ทดสอบใช้งานก่อนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าสำหรับการใช้งานจริงมันจะเป็นยังไงนะฮะแต่เบื้องต้นผมดูโดยรวมแล้ว ผ่าน วัสดุหนานะฮะหนาแผ่นหนา แผ่นใส่ถ่านหนานะครับ ก็ไปดูกัน นะฮะ ขอบคุณครับ อ้าวเรียบร้อยครับประกอบเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะมาเผาจุดเผาไม้นะ เทคนิคเทคนิคง่ายๆไม่มีอะไรนะครับสำหรับการก่อกองไฟเนี่ยฮะ ก็มีกระดาษทิชชู่นะฮะ นะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันพืช นะฮะมีกันอยู่แล้วทุกคนนะครับเวลาไปแคมป์สำหรับทำอาหารนะฮะ เราก็เอากระดาษทิชชู่เนี่ยมาจุ่มน้ำมันนะให้ชุ่ม แล้วก็เหลือปลายไว้นิดนึงตรงนี้อย่าให้โดนน้ำมันเราก็จะจุดตรงนี้ นะฮะแล้วมันก็จะเป็นเชื้อเพลิงนะฮะในการเริ่มต้นของการเผาไม้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับ กระดาษทิชชู่กับน้ำมันพืชนะฮะ จุ่มลงไปเทลงไปให้ชุ่มนิดนึง เทไปเลยนะฮะ แต่จริงๆถ้า จริงๆถ้ามีไอ้นี่จะดีมากกว่านะฮะ ใส่ในกระป๋อง โอเคนะฮะใส่ไปให้ชุ่ม นะครับ แต่จริงๆถ้าใส่ในกระป๋องแล้วชุบเอาจะง่ายกว่านะแต่พอดีผมไม่มีกระป๋องอ้าวเรียบร้อยนะฮะ วางไว้ตรงกลางนะครับ จากนั้นแล้วเราก็จุด ให้มันไหม้นะ ตอนนี้ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ไม้เล็กเข้าไปนะฮะ น้ำมันพืชก็จะเป็นเหมือนกับเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะ นะฮะก็จะทำให้อ่ามันติดนานนะครับแล้วก็จะ ไม่ต้องใช้ขี้ใต้ให้มันวุ่นวายนะ ใช้นี่แหละง่ายๆนะแล้วก็จุดไปวางไม้เล็กลงไปก่อนเพราะว่าไม้เล็กนี่จะ ไม้เล็กจะติดง่ายกว่าไม้ใหญ่นะฮะ ทิชชู่ชุบน้ำมันนะฮะก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ อันนี้ผมได้มาจากร้านแม่ค้าที่เขาขายหมูกระทะอ่า อะไรอะ หมูหมูย่างนะ เขาใช้เทคนิคนี้แหละมันง่ายดีนะฮะ ไฟก็ยังลุกดีอยู่เลยนะครับก็ค่อยๆใส่ตัวนี้เข้าไป เป็นเชื้อเพลิงที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ เป็นเชื้อไว้สำหรับเวลาเราจุดไฟ มีพวกเศษใบไม้อะไรก็ใส่เข้าไปนะฮะ ใส่เข้าไปให้เรียบร้อย เทคนิคง่ายๆอย่างนี้นี่เอง นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันติดไฟ ว่าเป็นยังไง เห็นไหม พอเราชุบน้ำมันปุ๊บมันง่ายเลยนะฮะไฟมันจะอยู่นานนะครับมันก็ทำให้เราจุดเตาตะเกียงอะไรได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เทคนิคน้ำมันพืชกระดาษทิชชู่นะครับเอาไปใช้ได้เลยเทคนิคนี้ไม่หวง นะครับ แสนง่ายนะฮะแสนง่าย จุดไม้เล็กให้ติดก่อนจากนั้นเราจุดไม้ใหญ่จะง่ายนะครับ หาพวกกิ่งอย่างนี้นะฮะใส่ลงไป กิ่งเล็กๆ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ ไฟติดแล้วนะฮะเดี๋ยวรอให้มันเผาสักครู่หนึ่งเราก็จะได้ไฟนะฮะอันนี้ผมก่อกองไฟนะครับ ก่อกองไฟนะฮะ ลองก่อดูยังไม่ได้ปิ้งย่างหรือยังไม่ได้ทำอะไรนะครับส่วนถ้าจะปิ้งหมูหรือปิ้งอะไรผมแนะนำให้ใช้เป็นถ่านจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ่านเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะถ่านมันจะ ไม่ค่อยมีควันเท่าไหร่แล้วหม้อมันจะไม่ค่อยดำนะแล้วก็หมูมันก็จะไม่ค่อยดำเพราะมันจะไม่มีในเรื่องของยางไม้นะใช้ถ่านดีกว่านะฮะส่วนนี้ไว้ก่อสำหรับเวลาผิงไฟให้อุ่นหรือว่าไล่แมลงนะครับโอเคนะครับ โอ้ลืมบอกด้านล่างมันจะมีรูด้วย เดี๋ยวให้ดูรู จะมีรูให้ลมเข้าข้างล่างมันจะมีรูนะให้ลมเข้านะสำหรับเวลามีพอพอลมมันเข้าแล้วมันจะทำให้ไฟเนี่ย มีอากาศมีการหมุนเวียนแล้วไฟมันจะติดดีนี่รูมันอยู่ด้านล่างทางด้านนี้ เห็นไหมฮะ นี่แหละครับรูลมมันจะเข้าจากด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นไปข้างบนตอนนี้ไฟติดแรงแล้ว นะฮะก่อไฟง่ายง่ายๆนะครับ ง่ายมากนะฮะ ใช้งานได้จริงนะฮะ เตาอังโลเราไม่ต้องไปพกละนะหนักเกินไป เสียเวลานะฮะหนักอันนี้ดีกว่า เห็นไหมสไตล์แคมปิ้ง นะฮะลองดูครับ ตอนนี้ไฟก็จุดติดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะเป็นไฟนะฮะเราพยายาม control ว่าให้เป็นเปลวไฟขึ้นนะครับสำหรับท่านที่จะ ก่อตัวที่เป็นเชื้อเพลิงที่เป็นไม้นะฮะเพราะถ้าไฟดับแล้วทีเนี้ยมันจะทำให้แบบว่า ควันมันเยอะนะฮะท่านก็พยายาม ก่อให้มันเป็นอ่าเป็นไฟไว้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับก่อไฟนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ใช้ดีนะฮะใช้ดีเหมาะสำหรับอ่าแคมปิ้งนะครับแคมปิ้ง ผิงไฟหน้าหนาวนะฮะนี่ผมซื้อเตรียมไว้หน้าหนาวเลย หนาวนี่ผมจะไปผิงไฟแน่นอนครับจากเตาตัวนี้นะครับ ก็ไหนๆก็ก่อกองไฟแล้วนะฮะเพื่อจะไม่เป็นการเสียพลังงานทิ้งนะฮะ พอดีมื้อเย็นผมยังไม่ได้รับประทานอาหารเลยก็เลยเอาหม้อมาต้มน้ำนะ แล้วเดี๋ยวกินมาม่าง่ายๆมาม่ากับ หอยกระป๋องนะ นี่นะฮะกำลังต้มอยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่คงเดือดนะ เพราะไฟค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าถามว่าไฟพวกนี้เนี่ย มันจะเร็วเหมือนกับเวลาเราอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะต้มเตาน้ำมันหรือว่าเตาแก๊สหรือเปล่าคงไม่นะผมว่าแต่ถามว่ามันก็เน้นแบบไปเรื่อยๆนะฮะไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอเดือดละนะกำลังต้มทดสอบไปในตัวนะครับก็ถือว่าโอเคนะเมื่อกี้ผมลอง ชั้นสูงสุดนะฮะไฟมันเหมือนมันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ก็เลยขยับขาลงมาอีกนิดนึงอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมฮะ นี่ขยับขาลงมาให้มันเตี้ยลงหน่อยให้มันหม้อมันชิดไฟมากขึ้นนะครับ นะฮะก็เดี๋ยวจะมาต้มน้ำ จัดมาม่ากันนะครับ รอสักครู่นะฮะทำอาหารได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เมื่อวานจุดเตาฟืนนะครับใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิงวันนี้ผมจุดเตาถ่านนะฮะ เนื่องจากวันนี้จะมีย่างกุ้งนะครับก็เลยจะต้องจุดเตาถ่านนะฮะผมไม่จะได้ควันน้อยไฟแรงนะครับวิธีการเช่นเดิมนะฮะ กระดาษทิชชู่พร้อมกับน้ำมันพืชนะครับเป็นเชื้อเพลิงในการตั้งต้นในการจุดนะฮะ ก็เราก็ใส่เชื้อเพลิงลงใส่ตัวน้ำมันพืชลงไปในกระดาษทิชชู่นะฮะ สักนิดนึงนะฮะให้กระดาษทิชชู่ชุ่มนิดนึง นะฮะแล้วจากนั้นเราก็วางลงไปตรงกลางเป็นเชื้อเพลิงนะครับแล้วเราก็จุด ง่ายๆอย่างนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ทดลองปิ้งกุ้งแล้วเป็นยังไงนะครับ จุดแล้วนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะว่า จะเป็นยังไงนะครับปิ้งกุ้ง เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับ ไฟร้อนแล้วนะครับตั้งเตาเรียบร้อยแล้วข้อดีของเตาตัวนี้ก็คือมันมีตะแกรงแถมมาให้เลย เห็นไหมฮะมีตะแกรงแถมมาให้เลยในชุดนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปพกเพิ่มนะฮะมาหิ้วกระเป๋าลงหาถ่านใส่เสร็จปั๊บจุดเตาก่อไฟใช้ได้ทันทีกุ้งพร้อมแล้ว ไม่วันนี้กุ้ง เอามาลองดูนะครับ ง่ายนิดเดียวก็วางย่างลงไปเลยนะฮะไฟค่อยไฟแรงเราก็ค่อยปรับระดับเอานะครับ กุ้งนะฮะกุ้งวันนี้ พื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะ เวลาย่างแล้วไม่ล่ำไรนะ ม้วนเดียวจบเลยนะฮะย่างได้หลายตัวนะครับ ขออนุญาตก่อนนะครับย่างกุ้งนะฮะ วันนี้โอเคนะ ก็สำหรับท่านที่ ชอบก็ลองหาใช้ดูนะครับสำหรับตัว เตาปิ้งย่างแคมปิ้งตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับแล้วก็ อเนกประสงค์นะไม่ว่าจะเป็นการใช้ฟืนหรือแม้แต่จะใช้ถ่านในสำหรับการปิ้งย่างหรือว่าจะก่อกองไฟก็สะดวกนะผมว่าเหมาะสำหรับพกติดตัว ไว้เวลาไปออกแคมป์นะฮะตามอุทยานแต่โดยตามหลักแล้วถ้าอุทยานต้องหาอะไรรองพื้นไว้นิดนึงนะฮะเพื่อที่จะจะได้ไม่ผิดกฎอุทยานนะครับก็ลองดูนะครับนี่เริ่มแล้วนะฮะไฟแรงใช้ได้ หรือว่าถ้ามันค่อยไปแล้วค่อยปรับระดับเอาโอเคครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมสำหรับการรีวิวนะฮะตัวเตา แคมปิ้งตัวนี้นะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยครับผมกับ ใน Facebook ก็ Camping Talk กับพลพัฒน์นะครับ Camping Talk กับพลพัฒน์ครับส่วนใน YouTube ก็ ยูทูบ ดอท คอม สแลช bass camp นะครับเข้าไปกดติดตามได้เลยครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับกินกุ้งก่อนครับ